อันนี้คือโปรตีนค่ะ วันนี้ทำอาหารเจ ลาบเจ ลาบโปรตีน โปรตีนแห้งต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำแล้วก็เอามาบีบล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาคั่วคั่ว ลาบใส่เห็ดหูหนูสดค่ะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ เห็ดหูหนูสดเนี่ย อาหารเจนี้ใส่ได้แต่ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็สะระแหน่ ต้นหอมไม่ได้ กระเทียมไม่ได้ ปล่อยให้เย็นแล้วก็เอาไปปรุงใส่สะระแหน่ผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ พริกป่นข้าวคั่วบีบมะนาวค่ะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวเจ น้ำมะนาว ข้าวคั่วพริกป่นน้ำมะนาว เติมผงนัวไปหน่อยค่ะ เป็นโปรตีนเจเวลาเอามาลาบ ปรุงเข้าไปแล้วมันก็หอมนะคะหอมเหมือนลาบเลย หอมข้าวคั่วพริกป่น กินกับข้าวเหนียวนะคะเนี่ย ทำลาบเจ นึ่งข้าวเหนียวด้วย ค่ะถึงจะเป็นโปรตีนนะคะเวลาเราเอามาลาบอย่างนี้มันก็น่ากินนะคะสีสันมันก็สวยงาม เหมือนกับลาบเรานี่เลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะนี่นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวใหม่อีกแล้ว กินกับลาบเจอร่อยอร่อย เอามาวิวให้ดู ทำลาบอาหารเจกินกับข้าวเหนียว เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งค่ะสำหรับเทศกาลกินเจใครอยากทำนะคะ ก็ไปทำกินได้ค่ะหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะลาบโปรตีนเจ วันนี้ทำลาบโปรตีนเจค่ะใส่เห็ดหูหนูสดใครอยากกินเอาไปทำกินค่ะเป็นเมนูเจอร่อยอร่อยกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ฝากช่องคนทุ่งกุลาด้วยนะคะจบคลิปไปแค่นี้ละค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่ยุโรปอเมริกาประเทศลาวประเทศไทยบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะแซ่บๆนัวๆไปละค่ะสวัสดีค่ะ